ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวอุไรอินปากดี เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุ ห้าสิบเก้า ปี ปัจจุบันปฏิบัติงานในตำแหน่งครูกศน.ตำบล สถานที่ปฏิบัติงาน กศน.อำเภออากาศอำนวย ผลการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูล ในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูล ในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ กศน.ตำบลอากาศ ดังนี้ ข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ที่ระบุชื่อและเบอร์โทรติดต่อที่ชัดเจน ข้อมูลลิงก์ เว็บไซต์ เพจ กศน.ตำบลอากาศ ข้อมูลสาธารณูปโภค ข้อมูลสื่อ อุปกรณ์ ข้อมูลผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตจำนวน สิบ คนต่อวัน จำนวนผู้เข้ารับบริการที่กศน.ตำบล สิบสาม คนต่อวัน ข้อมูลรูปภาพครูกศน.ตำบล ข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบล มีการทำรายงานข้อมูลพื้นฐานที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล ได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล เพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพ และความต้องการจำเป็นของชุมชน การทำแผนได้คำนึงถึงความสอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้ตามที่กำหนด รวมถึงการจัดทำแผน สรุป การรายงานผลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการดังนี้ มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด มีนักศึกษาในความรับผิดชอบในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าสิบหก คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา จัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนและแจ้งให้นักศึกษาทราบ ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาในความรับผิดชอบจำนวน ห้าสิบหก คน เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน ห้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดแปด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เข้าสอบปลายภาคมากกว่า หนึ่ง รายวิชาขึ้นไป จำนวน สี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห หกจุดหกเก้า ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาที่มีสิทธิ์เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติจำนวน สิบเอ็ด คน เข้าสอบจำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดเก้าหนึ่ง มีการช่วยเหลือผู้เรียนโดยการติดตามผู้เรียน การเยี่ยมบ้านนักศึกษา มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครู ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่ขึ้นทะเบียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และลงทะเบียนการเรียนต่อเนื่องในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสองระดับจำนวน สิบสาม คน จบการศึกษาจำนวน หก คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดหนึ่งห้า ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหกเก้า ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ มีผู้เรียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าสิบหก คน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาบังคับเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน เก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น สามสิบ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดห้าเจ็ด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย สรุปผลการดำเนินงานดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ได้ดำเนินการจัดทำโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตร การทำผ้ามัดย้อมคราม หลักสูตร การทำธุงจากด้ายย้อมคราม หลักสูตร การทำผ้าพันคอย้อมคราม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่สิบ คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน แบบชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตร การทอผ้ามัดหมี่ย้อมคราม ลายขีดเจ้าฟ้า สิริวัณณวรี มีค่าเป้าหมายจำนวน ห้า คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เก้า คน ซึ่งเกินกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้ดำเนินการร่วมจัดโครงการสืบสานวัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่น การทำธุงสามมิติ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย มีค่าเป้าหมายจำนวน สอง คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สาม คน ซึ่งเกินกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้ดำเนินการร่วมจัดโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย มีค่าเป้าหมายจำนวน หนึ่ง คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สาม คน ซึ่งเกินกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการร่วมจัดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ฟาร์มตัวอย่างบ้านท่าแร่ ดงปลาปาก เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ฟาร์มตัวอย่างบ้านท่าแร่ดงป่าปาก มีเป้าหมาย หนึ่ง คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สาม คน ซึ่งเกินกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตร การศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมายที่กำหนดประกอบไปด้วย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ผู้จบหลักสูตรจำนวน สี่สิบเก้า คน สามารถนำความรู้ไปใช้ในการเพิ่มพูนความรู้ และสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้จำนวน สี่สิบเก้า คน คิดร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวนผู้จบหลักสูตรจำนวน สาม คน สามารถนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองจำนวน สาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ผู้จบหลักสูตรจำนวน สาม คน สามารถนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและสังคมจำนวน สาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้จบหลักสูตรจำนวน สาม คน สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมจำนวน สาม คน คิดร้อยละร้อย สรุปภาพรวมผู้จบหลักสูตรจำนวน ห้าสิบแปด คน สามารถนำความรู้ไปใช้จำนวน ห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ผลการดำเนินงานดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กำหนดค่าเป้าหมายจำนวน สองร้อย คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยยี่สิบสาม คน เกินกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กำหนดค่าเป้าหมายจำนวน สองร้อย คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยห้าสิบแปด คน เกินกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ บริเวณตลาดประชารัฐ อำเภออากาศอำนวย โดยกำหนดค่าเป้าหมาย ร้อย คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยหกสิบ คน ซึ่งเกินกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หนังสือพิมพ์เคลื่อนที่ หมุนเวียนหนังสือจำนวน เจ็ด แห่ง ดำเนินการ เจ็ด แห่ง แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน จำนวน สิบห้า คน ดำเนินการได้ ยี่สิบห้า คน จำนวนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวน สิบห้า คน ดำเนินการได้ สิบหก คน การให้บริการยืมสื่อจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน ให้บริการหนังสือพิมพ์ กศน.ตำบล จำนวน เจ็ด แห่ง ดำเนินการได้ เจ็ด แห่ง กศน.ตำบล บริการอินเทอร์เน็ตประชารัฐ จำนวน สิบ คนต่อวัน ดำเนินการได้ สิบสาม คนต่อวัน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชนมี เจ็ด แห่ง ดำเนินการได้ เจ็ด แห่ง กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านกำหนดค่าเป้าหมายจำนวน สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน สิบหก คน กิจกรรมการให้บริการยืมสื่อกำหนดค่าเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน ผลการการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน กิจกรรมการให้บริการหนังสือพิมพ์ กำหนดค่าเป้าหมาย เจ็ด แห่ง ดำเนินการได้ เจ็ด แห่ง กิจกรรมหมุนเวียนสื่อหนังสือวารสารต่างๆ สู่บ้านหนังสือชุมชน กำหนดเป้าหมาย เจ็ด แห่ง ดำเนินการได้ เจ็ด แห่ง กิจกรรมกศน.ตำบล ให้บริการเน็ตประชารัฐ กำหนดค่าเป้าหมาย สิบ คนต่อวัน ดำเนินการ สิบสาม คนต่อวัน กิจกรรมหมุนเวียนสื่อหนังสือสู่แหล่งเรียนรู้ กำหนดค่าเป้าหมาย เจ็ด แห่ง ดำเนินการได้ เจ็ด แห่ง กิจกรรมศึกษาดูงานด้านอาชีพ ในแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กำหนดค่าเป้าหมาย สอง แห่ง ดำเนินการได้ สาม แห่ง กิจกรรมแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน กำหนดค่าเป้าหมาย สิบห้า แห่ง ดำเนินการได้ ยี่สิบเจ็ด แห่ง ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ได้เข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ ทำบุญงานกฐินอำเภออากาศอำนวยที่วัดอโศการาม บ้านสงเปือย จัดนิทรรศการผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน งาน ห้าสิบเก้า ปีของดีเมืองอากาศ และเดินแบบผ้าคาม โครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ประชาธิปไตยในระดับตำบล กิจกรรมงานวันเด็กแห่งแห่งชาติ ณ โรงเรียนบ้านอากาศ กิจกรรมงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา จิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์บริเวณศาลปู่ตา อำเภออากาศอำนวย ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ผลการดำเนินงานดังนี้ ร่วมกิจกรรมไวท์โซน สถานศึกษา กศน.ปลอดสารเสพติด พร้อมร่วมบริจาคสิ่งของ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ร่วมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ระบอบประชาธิปไตย ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ จังหวัดสกลนคร ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมกิจกรรมกระทรวงศึกษาธิการ ส่งความสุข กศน.สร้างงาน สร้างอาชีพ ผ่านระบบ อี ที วี ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร หลักสูตรการเขียนโครงการ และประเมินโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ สกลนคร ร่วมสำรวจข้อมูลปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในหมู่บ้านรายครัวเรือนผ่านระบบ ผ่านระบบไทย คิว เอ็ม ร่วมดำเนินการรับสมัครผู้สูงอายุอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ อสสท ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเขตพื้นที่ตำบลอากาศ ร่วมให้ความรู้พัฒนาทางกายและจิตและสมองของผู้สูงอายุบ้านอากาศหมู่ที่สี่ และหมู่ที่สิบสี่ ตำบลอากาศ เข้าร่วมพิธีอุปสมบทในโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าสิบเก้า รูป ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณ วัดพระธาตุเชิงชุม วรวิหาร เข้าร่วมโครงการตอบคำถามจากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กระบวนการหรือวิธีการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice นำเสนอหลักสูตรการทำธุงจากด้ายย้อมคราม ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายผลการดำเนินงานดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบริเวณหน้าพระบรมรูปทรงม้าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ร่วมกิจกรรมพิธีถวายราชสดุดีสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า และพัฒนาบริเวณ กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กศน.สกลนครเกม ครั้งที่ สิบ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสกลนคร ร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก